สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องwahwahวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอโปรดติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เรียกได้ว่าก็มีประเด็นมาอย่างต่อเนื่องนะคะจากกรณีพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมานะคะทุกท่านก็จะได้ยินแล้วก็ได้เห็นบุคคลหนึ่งนะคะปรากฏในหน้าสื่อตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะหลายคนอาจจะรู้จักประวัติของบุคคลนี้มาบ้างแล้วนะคะตามสื่อแล้วก็วารสารต่างๆที่ได้ตีพิมพ์และได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็อาจจะมีบางท่านที่ยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของบุคคลคนนี้มากนักนะคะวันนี้เราก็จะมานำเสนอที่มาแล้วก็ที่ไปของบุคคลคนนี้ให้ได้เข้าใจที่มาที่ไปกันพอสังเขปความเป็นมาว่าบุคคลนี้นะคะมีที่มาเป็นอย่างไรจนกระทั่งได้มามีอำนาจเบ็ดเสร็จในประเทศกัมพูชานะคะพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ จอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซนคือชื่อที่กระทรวงข่าวสารของกัมพูชาสั่งให้สื่อมวลชนใช้เรียกขานนายฮุนเซนชายผู้มีพื้นเพมาจากครอบครัวชาวนาแต่นำพาตนเองสู่เส้นทางการเมืองจนกลายเป็นนายกรัฐมนตรีผู้ครองอำนาจยาวนานที่สุดคนหนึ่งของโลกค่ะ และในขณะเดียวกันนั่นเองนะคะเขาก็เป็นผู้นำที่เผชิญข้อครหาเรื่องการใช้อำนาจศาลและหน่วยงานด้านความมั่นคงเป็นเครื่องมือในการข่มขู่และกำจัดกับเสี้ยนหนามทางการเมืองตลอดระยะเวลา สามสิบสาม ปีที่เขาปกครองประเทศกัมพูชานายฮุนเซนเกิดที่จังหวัดกำปงจามทางภาคกลางของกัมพูชาเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสอง เขาเป็นลูกชายคนที่สามจากพี่น้องหกคนในครอบครัวชาวนาและมีชื่อเดิมว่าฮุนโบนานเมื่ออายุ สิบสาม ปีนะคะเขาจากครอบครัวไปเรียนหนังสือกับพระที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญ จนกระทั่งช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เขาได้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาหรือว่าเขมรแดงนั่นเองค่ะเมื่ออายุ สิบแปด ปีโดยมีข้อมูลว่าเขาเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มเขมรแดงด้วยและเจ้าตัวนะคะก็ยังได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดพร้อมยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าทหารธรรมดาคนหนึ่งค่ะ และช่วงชีวิตในการเป็นทหารของเขานี่เองนะคะทำให้นายฮุนเซนต้องสูญเสียดวงตาข้างซ้ายไปในระหว่างการรบส่งผลให้เขามองเห็นได้ในระยะที่จำกัดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในสมัยการปกครองอันโหดร้ายของนายพลพตนะคะผู้นำอดีตเขมรแดงช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งมีชาวกัมพูชาถูกสังหารไป สองล้านกว่าคนนั้นนายฮุนเซนเองนะคะก็ได้หลบหนีไปเข้าร่วมกับฝั่งที่ต่อต้านเขมรแดงในเวียดนามและในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เวียดนามตั้งรัฐบาลใหม่ในกัมพูชานายฮุนเซนเดินทางกลับบ้านเกิดในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก่อนก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี หนึ่งเก้าแปดห้า และในขณะนั้นเองนะคะนายฮุนเซนก็มีอายุเพียง สามสิบสาม ปีเท่านั้นค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการก่อรัฐประหารยึดอำนาจผู้ชนะการเลือกตั้ง นายฮุนเซนพ่ายแพ้การเลือกตั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่ประกาศไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง และใช้วิธีบังคับนะคะ จนได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของกัมพูชาร่วมกับสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคฟุนชินเปกที่ชนะการเลือกตั้งและทรงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งของประเทศจากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ นายฮุนเซนเองนะคะ ก็เข้ายึดอำนาจในการก่อรัฐประหารนองเลือด และบีบบังคับให้สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์เสด็จออกนอกประเทศเป็นการชั่วคราว ต่อมาในปี สองพันสาม นะคะ พรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ของนายฮุนเซนเองนะคะ ชนะการเลือกตั้งทั่วไปแต่ได้คะแนนไปไม่ถึง สองในสาม ของคะแนนเสียงข้างมากทำให้ต้องทำข้อตกลงกับพรรคฟุนชินเปกในปี สองพันสี่ เพื่อปลดล็อกภาวะชะงักงันทางการเมือง และในปีนั้นเองนะคะ เขาก็ได้รับการเลือกตั้งจากสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยค่ะ และทั้งนี้เองนะคะ นายฮุนเซนก็ยังมีข้อครหาทางการละเมิดสิทธิมนุษยชน ในการเลือกตั้งปี สองพันแปด นะคะ พรรค ซี พี พี กวาดที่นั่งที่ลงชิงชัยได้เกือบทั้งหมด ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคณะผู้สังเกตการณ์นานาชาติ ถึงเรื่องความไม่โปร่งใสทางการเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะ ระบุว่าพรรคของนายฮุนเซนใช้ทรัพยากรของรัฐในการรณรงค์หาเสียงของตนเองอย่างต่อเนื่องและแพร่หลายนั่นเองค่ะ ในขณะที่ Human Rights Watch นะคะ ระบุว่าสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในกัมพูชาถดถอยลงอย่างมาก ในปี สองพันสิบสอง โดยปัญหาความรุนแรงพุ่งสูงขึ้นในช่วงที่พรรค ซี พี พี เตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศในปี สองพันสิบสาม การเลือกตั้งในปีนั้นนะคะ พรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ ซี เอ็น อาร์ พี ซึ่งมาจากการรวมตัวกันของสองพรรคฝ่ายค้านที่เก่าแก่ เกือบจะเอาชนะพรรค ซี พี พี ของนายฮุนเซนไปได้ค่ะ ท่ามกลางข้อกล่าวหาจากพรรคฝ่ายค้านว่า รัฐบาลโกงการเลือกตั้ง และออกมาประท้วงบนท้องถนนในกรุงพนมเปญ และหลังจากนั้นนะคะ ประมาณ สี่ เดือน พวกเขาก็ถูกปราบปรามอย่างหนักจากทหารและตำรวจค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ในอำนาจนะคะ นายฮุนเซนมีบทบาทสำคัญในการช่วยพลิกเศรษฐกิจกัมพูชา หลังจากประเทศต้องเผชิญกับห้วงเวลาแห่งความหายนะในยุคของเขมรแดง ที่มีการสังหารหมู่ประชาชนครั้งเลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ขณะเดียวกันนั่นเองนะคะ นายฮุนเซนก็ถูกมองว่าเป็นผู้นำเผด็จการที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างแพร่หลาย โดยเขาถูกกล่าวหาว่าใช้ศาลและหน่วยงานด้านความมั่นคง ในการกำจัดศัตรูทางการเมืองและกลุ่มผู้เห็นต่าง ไม่ว่าจะเป็นการสังหารทำร้ายร่างกายข่มขู่คุกคาม และการใช้อำนาจตามอำเภอใจในการจับกุมบรรดานักเคลื่อนไหวหรือเพื่อสิทธิมนุษยชน ที่ต่อต้านกรณีที่รัฐบาลกัมพูชาใช้สารพัดวิธี เพื่อนำที่ดินของชาวบ้านไปให้เหล่านายทุนใช้ประโยชน์ค่ะ และในขณะเดียวกันนั่นเองนะคะ นายฮุนเซนก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ เป็นสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซน เนื่องจากได้รับการยอมรับในความพยายามเพื่อจะสมานฉันท์ในชาติ สันติภาพและพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งเรียกได้ว่านะคะนายฮุนเซนเองนะคะ ก็เป็นหัวหน้ารัฐบาลที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดของประเทศกัมพูชา และยังเป็นหนึ่งในผู้นำที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในโลก แม้ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นายฮุนเซนได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และประกาศให้นายฮุนมาเน็ตบุตรชายคนโตสืบทอดตำแหน่งนี้ต่อไป ทั้งนี้เองนะคะ เขาจะยังดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชา สมาชิกรัฐสภากัมพูชา รวมไปถึงยังได้การแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรี และประธานพฤฒสภากัมพูชา หลังจากเลือกตั้งพฤฒสภากัมพูชาในปีถัดๆไปด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่านะคะ ตัวนายฮุนเซนเองก็ยังคงมีอิทธิพลต่อชาวกัมพูชาและต่อประเทศกัมพูชา ถึงแม้ว่าจะสละตำแหน่งให้ลูกชายเป็นผู้รับช่วงต่อก็ตามค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตัวนายฮุนเซนเองเนี่ยก็มีอิทธิพลในเรื่องต่างๆไม่มากก็น้อยเช่นกัน อย่างสถานการณ์ตอนนี้นะคะที่มีเรื่องพิพาทกับทางประเทศไทย ซึ่งก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างมากนะคะว่าเรื่องนี้จะไปในทิศทางไหนและจบลงอย่างไรค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติพอสังเขปของนายกฮุนเซน ครั้งหน้าจะมีเรื่องใดมานำเสนอนะคะ ก็โปรดติดตามรับชมกันต่อต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณแหล่งที่มาจาก บี บี ซี Wikipedia ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ